มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เชอรีนน้องสาวนิชคุณประกาศข่าวดีนะคะ แต่งงานกับแฟนหนุ่มแล้วค่ะ ทำเอาหลายคนเซอร์ไพรส์ตามๆกันเลยทีเดียวนะคะ เมื่อล่าสุดนิดาราสาวเชอรีน ณัจจารี น้องสาวของนิชคุณหรเวชกุล ได้ออกมาประกาศข่าวดีว่าได้เข้าพิธีแต่งงานกับแฟนหนุ่ม นอกวงการเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยเชอรีนได้โพสต์บอกข่าวดีผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวเป็นภาพที่ตัวเองนะคะ ได้สวมแหวนแต่งงานพร้อมระบุข้อความว่า จริงๆ เราสองคนแต่งงานกันมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะคะ แต่ด้วยสถานการณ์หลายๆอย่างทำให้ไม่ได้มีรูปถ่ายดีหรือว่าโพสต์บอกกล่าวอะไร ไม่รู้จะบอกยังไงด้วยเขิน เอาเป็นว่าตอนนี้ออกเรือนแล้วครับ น้องสาวคนเล็กไม่เด็กแล้วนะ ขอแสดงความยินดีกับเชอรีนด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ